ผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยเข้าใจน้อยกว่านี้ผมถือว่าน่าจะมีปัญหา ดวงดีไม่มีอาจจะมีอยู่จริงแต่ดวงดีทุกครั้งเนี่ย จัดการไม่ได้ นะครับ ประเมินความเสียหาย อาจจะเกี่ยวข้องกับคนบาดเจ็บเกี่ยวข้องกับพนักงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพมีคนติดเชื้อเท่าไหร่ เราเข้าใจได้นะครับจากกรณีโควิด สิบเก้า เนี่ย พอคนติดเชื้อเนี่ย ความเสียหายสืบเนื่องคือโดนกักตัว สิบสี่ วัน นะฮะง่ายๆเลยหมอโรงพยาบาลเนี่ย พยาบาลและหมอที่ทำงาน พอติดเชื้อเมื่อไหร่เนี่ยกักตัวดูอาการ สิบสี่ วันแล้วทำให้ทรัพยากร ที่เป็นหมอรักษาเนี่ยคนติดเชื้อคนไข้ก็เพิ่มแต่หมอลดลงเนี่ยอันนี้ต้องยกตัวอย่าง อันนี้คือความเสียหาย ต้องรับมืออย่างไร นะครับโรงพยาบาลเนี่ยมีประสบการณ์เรื่องนี้ นะครับ กระทบต่อชื่อเสียงต่อความมั่นใจ กระทบต่อการดำเนินการทางธุรกิจ ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยยกเลิกบ่อยๆลูกค้าไม่รับลูกค้าไม่เอา ก็ทำให้การฟื้นฟูมันยากกว่าปกติ นะครับ กระทบต่ออาคารสถานที่รถยนต์กระทบต่อสต็อกซึ่งมันมีล้นสต็อก นะครับหรือกระทบต่อจิตใจและ ขวัญและกำลังใจพนักงาน หรือการสนับสนุนอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนะครับที่เราควรจะมองให้ขาด มันไม่ใช่เรื่องของบริการเรื่องการหยุดชะงัก แต่เรื่องที่ผมคิดว่าใหญ่กว่า ครอบประเด็น ในเรื่องกิจการเรื่องธุรกิจอันหนึ่งคือ ชื่อเสียง ชื่อเสียงเนี่ย มันมีต้นทุน มันมีมูลค่า นะฮะในในในทางหลักวิชาทางบัญชีเนี่ยเขาก็มีวิธีการประเมินชื่อเสียง นะชื่อเสียงที่ดีมันนำไปสู่มูลค่าทางธุรกิจที่จะเติบโต ชื่อเสียงที่ไม่ดีมันทำให้ธุรกิจเป็นธุรกิจแบบท่ายาก จัดการยากขึ้น เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ ในบางกรณีธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยพอได้รับผลกระทบเนี่ย ชื่อเสียงจบ เริ่มธุรกิจใหม่เนี่ยแทบจะทำไม่ได้เลย วิธีที่ถูกที่สุด ง่ายสุด ต้นทุนต่ำสุดคือปิดกิจการ ผมอธิบายแบบนี้นะครับในธุรกิจที่เป็นธุรกิจร้านอาหาร ท่านอาจจะเคยเห็นว่าร้านอาหารพอมันเจ๊งเนี่ย มันเจ๊งครั้งเดียวนะ พอมันเจ๊งมันเลิกราไปเนี่ยเดินต่อเนี่ยต้นทุนสูงมากเพราะคุณไม่สามารถที่จะจัดการความเชื่อมั่น จากธุรกิจที่เจ๊ง วิธีเดียวที่สุดคือพอเจ๊งปั๊บ ปิดกิจการหรือแกล้งปิดกิจการ เปลี่ยนธีมใหม่เปลี่ยน รูปแบบร้านอาหารใหม่ทำเสมือนว่า ไม่เกี่ยวข้องกันกับที่เจ๊งเขาก่อน อาจจะเป็นเจ้าเดียวกันหรือเจ้าใหม่ก็ได้แล้วแต่มันลูกค้าก็จะมาเริ่มใหม่แต่เริ่มใหม่ก็รักษาให้ดี ก็ต้องมานั่งวางแผนกันว่าป้องกันไม่ให้มันมีปัญหาอีก จากความไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง ผมต้องพูดเรื่องของความไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจเนี่ยกระทบจากชื่อเสียง นะในไหนวิชาการมาแล้วเอาวิชาการให้ครบ สืบเนื่องจากอดีตบางที การทำธุรกิจเนี่ยมันมีผลกระทบจากเรื่องเดิมที่เราไม่ทราบ นะครับ อันที่สองเป็นการสื่อสารที่ล้มเหลว นะการสื่อสารล้มเหลวกระทบกับความไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจ ใครจะไปรู้ ว่าสิ่งที่เราพูดมันสื่อสารไปเข้าใจผิดแล้วเกิดปัญหาดราม่าในโซเชียลก็เป็นปัญหาทำให้ธุรกิจมันไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็มีประเด็นไม่ต้องรอว่าโควิดมันมาหรือไม่มา สื่อสารผิดผู้บริโภคเกิดดราม่า ตอบโต้เราจนเราอ่อนแรงบอบช้ำทั้งคู่ นะครับ ลักษณะพฤติกรรม ของพนักงานก็อาจจะดราม่าทำให้ธุรกิจเรามีปัญหาได้ วัฒนธรรมที่ไม่พึงประสงค์ขององค์กร ก็อาจจะเป็นปัญหาทางธุรกิจได้ที่ทำให้ไม่ต่อเนื่องได้ นะครับ โครงสร้างที่มันซับซ้อนมันเข้าใจยากจัดการยาก นะครับ เปลี่ยนกลยุทธ์โดยที่ สื่อสารไม่ครบ พนักงานไม่พึงพอใจกลั่นแกล้งออฟฟิศกลั่นแกล้งบริษัท ทำให้บริษัทเสียหาย ก็ต้องมามีแผนรับจะเห็นนะครับว่าผมขยายผลต่อ จากความไม่ต่อเนื่องทางธุรกิจที่เป็นเหตุผลพื้นฐาน เข้าไปสู่เหตุผลที่ลึกซึ้ง ซึ่งมีปัจจัยภายในและภายนอก นะครับจากปัจจัยเชิง ตัวเชิงบุคคลหรือ human factor กับปัจจัยทางเทคโนโลยี ปัจจัยอื่นๆที่หลากหลายนะครับมากไปกว่า สิ่งที่เราคุ้นเคยว่าธรรมชาติ นะภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภัยพิบัติทางโรคระบาด แต่มันมีเรื่องอื่นที่เชื่อมโยงนะครับไหนๆก็เรียนรู้ก็เรียนให้ครบว่าปัจจัยเหล่านี้ มันมีผลกระทบทำให้ธุรกิจเราไม่ต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงด้านสุขภาพ ความเสี่ยงพนักงานความเสี่ยงด้านลูกค้าสิ่งแวดล้อมผู้ส่งมอบชุมชนซึ่งจริงๆแล้วก็คือกระทบต่อ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ไม่พอ อาจจะมี ความเชื่อมโยง กับเรื่องอื่น ปัจจัยอื่น ที่ทำให้เราต่อเนื่องไม่ได้ นึกภาพดีๆนะครับว่าสมมุติว่าเราทำธุรกิจในประเทศหนึ่งเอาประเทศเรานี่แหละ พอทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งกฎหมายใหม่เข้ามาจากเดิมที่เราทำ กลายเป็นไม่ถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย เราไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อันนี้ต้องเตรียมตัวอย่างกฎหมายด้านข้อมูลข่าวสาร นะ ในทางเทคโนโลยีเนี่ยจากเดิมเราเคยทำได้แต่พอกฎหมายบังคับใช้วันรุ่งขึ้นกลายเป็นว่าเราผิดกฎหมายเดินต่อไม่ได้อันนี้คือกฎระเบียบข้อบังคับ หรือการค้าขายกับรัฐบาลบางรัฐบาลเราส่งออกมีผู้ประกอบการเยอะ ที่ส่งออกได้ปกติในช่วงที่ผ่านมาแล้วอยู่ๆเปลี่ยนนโยบายใหม่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นโยบายเดิมยกเลิกเงื่อนไขก็กลายเป็นว่าธุรกิจกระทบต่อเนื่องไม่ได้อันนี้ก็ต้องเตรียมต้องทำความเข้าใจ นะครับ อาจจะมีประเด็นอื่นๆที่หลากหลาย ที่ทำให้ธุรกิจเรากระทบ ถ้ากระทบน้อยก็เดินต่อได้ถ้ากระทบมากอันนี้ต้องไปมีความรู้ ไปศึกษาการประเมินความเสี่ยง นะครับ อาจจะเกิดจากปัจจัย อื่นๆแต่ปัจจัยที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญ ของสิ่งที่จะกระทบกับธุรกิจ คือปัจจัยที่เกิดจากคนหรือ human factor เป็นเรื่องใหญ่ พูดให้เข้าใจง่าย แบบไม่ผิดนะครับ ธุรกิจเนี่ยที่เราต้องเข้าใจความยึดโยง กับสังคม กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย เราเป็นธุรกิจที่ยึดโยงกับสังคม อยู่กับสังคมอยู่กับผู้บริโภค เราจำเป็นต้องทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันกับสังคม เป็นด่านแรก ถึงจะทำให้เรา มีความสงบสุขเบื้องต้น ที่น่าจะคลายใจได้ว่า เรื่องอื่นค่อยว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น ธุรกิจยิ่งโต ยิ่งมีชื่อเสียงยิ่งกระทบ โดยเฉพาะในยุคที่เป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร ในยุคที่ข่าวร้ายแพร่กระจายเร็ว คนชั่วลงฟรีคนดีเสียตังค์ ข่าวดีลงฟรี ข่าวร้ายเสียตังค์ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ผลกระทบ จากสังคมอาจจะ กระทบกับเรามากจนเกินไปในภาวะเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ความเสี่ยงความต่อเนื่องจะต้องใช้ การวิเคราะห์อย่างละเอียดรอบคอบโดยเอาประเด็นเรื่องการตอบสนอง reaction ทางสังคมผู้บริโภคเข้ามาเข้ามาจัดการ หลายบริษัทรับมือไม่เป็น หลายบริษัทเริ่มเรียนรู้ที่จะเอาคน มาคุยมาตอบ หลายบริษัทต้องเอาคนมาเฝ้าเว็บไซต์พันทิปเพราะดูว่าเขาด่าบริษัทเราอย่างไรตอบอย่างไรตอบให้ทันไม่งั้นดราม่าก็เอาก็ต้องลงทุนในการป้องกัน ความเข้าใจที่ถูกต้องการให้ข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้อง มันเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด